สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel จ้าพี่น้องจ๋าวันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางของฮานอยสูตรหนึ่งมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ อ่าก่อนจะไปชมของวันที่ห้าเดี๋ยวเราจะมาสรุปของวันที่สี่กันก่อนนะคะ อ่าผลบนนะคะบน พิเศษบนนะคะ หกห้ากับแปดห้าเนาะพี่น้องจ๋า ดูสิ เด่นห้าวิ่งรูดที่ห้า แต่ว่าน้องหวึงเจาะไม่เข้านะคะแปดห้าห้าแปดแปดหกหกแปดก็ไม่เข้า ดูข้ามค่ะพี่น้องค่ะ หลุดนะคะ หลุด มาดูนอยปกติ นอยปกตินะคะแปดศูนย์แล้วก็ศูนย์สองเนาะ หลุดเช่นกันจ้ะพี่น้องจ๋า นอยปกติก็หลุดนะคะ วี ไอ พี บนอ่า วี ไอ พี บนเข้าสามศูนย์ตรงๆเด่นสามนะคะตารางกำลังวันก็มีสามนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อ่า ส่วนล่างสองหก สองหกก็หลุดค่ะพี่น้องค่ะอ่าสรุปแล้วฮานอยสูตรหนึ่งของวันนี้เข้าคู่เดียวนะคะเข้าเฉพาะ วี ไอ พี บนนะคะพี่น้องจ๋า อ่าต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะวันนี้เข้าแค่คู่เดียวค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ห้านะคะ วันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ แนวทางฮานอยสูตรหนึ่งนะคะ อ่าฮานอยสูตรหนึ่งนะคะ ฮานอยสูตรหนึ่งน้องหวึงก็จะให้ที่ วิ่งรูด ห้ากับแปดนะคะพี่น้องจ๋า สายรูดสายวิ่ง ห้าเหมือนเมื่อวานเลยค่ะพี่น้องจ๋า ลองดูซิวันนี้จะ มาอีกไหมห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะพี่น้องจ๋า มาดูแปดกันนะคะแปดก็จะมีแปดศูนย์ แปดหนึ่งนะคะ แปดสอง แปดสี่ แปดแป ด แปดเก้านะคะ พี่น้องจ๋า ตัวนี้ทุกวันเลยนะคะ ตัวนี้ทุกวันเลยค่ะ มาทุกวันนะคะ แต่ดูวันนี้จะมาไหม วันที่ห้าจะมาไหมคะ อ่า มาดูตารางกำลังวันกันนะคะ ตารางกำลังวันวันนี้ก็จะมีสี่นะคะ มีเก้า มีห้า มีสองจ้า อ่า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆเนาะพี่น้องจ๋า อ่า สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ